Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง พอดแคสต์จากสำนักข่าว Today สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Today Explainer ครับ พอดแคสต์จากสำนักข่าว Today ที่จะนำข่าวสารสาระมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อให้คุณเข้าใจในรวดเดียวเหมือนเช่นเคยนะครับ Today Explainer ใน อี พี นี้เราจะพูดถึงกรณีที่ประเทศไทยเป็นชาติเดียวที่ไม่มีใครซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับ ทั้งๆที่การแข่งขันเริ่มในวันนี้แล้ว อาจทำให้ประชาชนต้องดิ้นรน หาช่องทางเถื่อนดูด้วยตัวเองครับ วันนี้สำนักข่าว Today และ Today Explainer จะอธิบายทุกอย่างให้เข้าใจง่ายที่สุดเช่นเคยนะครับ เรื่องของเรื่องเกี่ยวข้องกับศึก aff suzuki cup ที่ไทยเป็นแชมป์สูงสุด หก สมัย และเป็นแชมป์เก่าเมื่อครั้งปีที่แล้วนะครับ ในปีนี้มีการเปลี่ยนชื่อครับเป็น aff Mitsubishi Electric Cup ตามสปอนเซอร์แบรนด์ใหม่ โดยตามกำหนดการจะเริ่มแข่งนัดแรกในวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ โดยทีมชาติไทยจะเจอกับบรูไนนะครับ ปรากฏว่า สิบ ประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขัน นอกจากประเทศไทยแล้วต่างซื้อลิขสิทธิ์ครบถ้วนตั้งแต่หนึ่งเดือนก่อนแข่งแล้วครับ มีแต่ประเทศไทยประเทศเดียวเท่านั้น ที่ถึงวันนี้บอลจะเริ่มอยู่แล้วก็ไม่มีใครซื้อลิขสิทธิ์เสียที ขั้นตอนการซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลรายการนี้ทาง aff หรือสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน ได้จ้างบริษัทเอาท์ซอร์สชื่อ Sport ไฟว์ จากประเทศเยอรมนีเป็นคนกลางในการเจรจาซื้อลิขสิทธิ์นะครับ ปรากฏว่าบริษัท Sport ไฟว์ แปลกใจมากที่ในไทยไม่มีคนสนใจซื้อลิขสิทธิ์ ทั้งๆที่ฟุตบอล aff ได้รับความนิยมสูงมากในไทยทุกปี ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สาม รายการเรตติ้งสูงสุดในไทย เป็นการแข่งขันฟุตบอล aff ทั้งสิ้นนะครับ อันดับ หนึ่ง สอง สาม เรตติ้งเหนือกว่าละครฮิตตอนอวสานซะอีกครับ สะท้อนให้เห็นว่าการแข่งขันฟุตบอลอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็การันตียอดคนดูได้อยู่แล้ว บริษัท Sport ไฟว์ ตั้งราคาไว้ที่ สองล้านสองแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือ เจ็ดสิบหก ล้านบาทนะครับ โดยเป็นการซื้อแบบ Full Package คนซื้อจะได้สิทธิ์ถ่ายทั้งทัวร์นาเมนต์ ยี่สิบหก นัด โดยคนที่ซื้อลิขสิทธิ์จะเอาไปทำอะไรก็ได้ครับ จะเอาไปฉายทางฟรีทีวี จะเก็บเงินผ่านเคเบิลทีวี หรือว่าจะเอาไปถ่ายทางระบบ โอ ที ที ก็ได้ ขอแค่จ่ายเงินก้อน เจ็ดสิบหก ล้านบาทมาก็ได้รับสิทธิ์ทั้งหมด ตามปกติแล้วฟุตบอล aff มีเอกชนที่ซื้อลิขสิทธิ์เป็นประจำก็คือช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ พวกเขาซื้อมาตลอดทุกครั้ง แต่ว่าคราวนี้ช่อง เจ็ด เอช ดี ตัดสินใจไม่เอาด้วยครับ ทำให้ทางบริษัท Sport ไฟว์ ได้ติดต่อหาช่องฟรีทีวีอื่นๆที่น่าจะสนใจ แต่สุดท้ายก็ยังไม่มีใครซื้ออีกนะครับ เวลาล่วงเลยมาจนถึงวันนี้ จนไทยกลายเป็นชาติเดียวในอาเซียน ที่ไม่มีคนซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด ไม่เพียงแต่ฟรีทีวีเท่านั้นนะครับ แต่ว่ากลุ่มเคเบิลทีวีอย่าง True Vision และ โอ ที ที อย่าง เอ ไอ เอส Play ก็ไม่มีใครสนใจเช่นกันนะครับ ทั้งทางที่ฟุตบอลรายการนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎ must have แล้วก็ must carry ดังนั้นเคเบิลทีวีหรือว่า โอ ที ที ก็สามารถซื้อไปแล้วก็เอาไปทำกำไรได้อย่างอิสระ แต่จนถึงวันนี้ก็ไม่มีใครคิดจะซื้อนะครับ สำหรับปัญหาหลักนั้นที่ทำให้การซื้อลิขสิทธิ์ไม่เกิดขึ้น ข้อแรกครับคือเงื่อนไขของ Sport ไฟว์ ที่ต้องการขายแบบครบแพ็กเกจ ยี่สิบหก นัดเท่านั้น ภาคเอกชนจึงมองว่าไม่คุ้มครับ เพราะว่าถ้าเป็นเกมอื่นที่ไทยไม่ได้ลงแข่งเนี่ย ยกตัวอย่าง บรูไนเจอกัมพูชา ก็คงไม่สามารถขายโฆษณาได้ แต่เมื่อยื่นข้อเสนอขอซื้อแค่ แปด นัดที่ไทยแข่งอย่างเดียว บริษัท Sport ไฟว์ ก็ไม่ขายให้อีกนะครับ ในสภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซา ถ้าสถานีโทรทัศน์ซื้อลิขสิทธิ์ไป ต้องหาเงินค่าโฆษณาสูงถึง เจ็ดสิบหก ล้านบาทเพื่อให้คุ้มทุน ซึ่งเมื่อหักลบแล้วโอกาสขาดทุนมีมากกว่ากำไรครับ ข้อสองนะครับ ข้อสองเนี่ยคือฟุตบอลทีมชาติไทยในช่วงหลังไม่ได้ความนิยมเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ความนิยมนั้นแปรผันตามฟอร์มการเล่นในสนาม ทีมชาติชุดใหญ่แพ้ไชนีสไทเป ทีมชาติชุดเล็กแพ้ลาว บอลไทยเนี่ยไม่ได้ฟีเวอร์เหมือนเมื่อ หก ปีก่อนอีกแล้วนะครับ ยิ่งบอล aff ครั้งนี้ไม่มีซูเปอร์สตาร์หลายคน ทั้งชนาธิปสรงกระสินธ์ สุภโชคสารชาติ สุพนัทเหมือนตา รวมทั้งแทบไม่มีผู้เล่นหน้าใหม่ไปติดทีมชาติเลยด้วย ทำให้สถานีช่องต่างๆเกิดความไม่มั่นใจครับว่า ถ้าซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วจะเรียกเรตติ้งได้ดีแค่ไหน ข้อสามครับ คือการที่โปรแกรม aff ครั้งนี้มาอยู่ใกล้กับฟุตบอลโลก ทำให้งบประมาณการโฆษณาของสินค้าแบรนด์ต่างๆ ลงไปกับฟุตบอลโลกเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ งบประมาณที่เหลือให้กับฟุตบอล aff จึงลดลงไปอีก ทำให้โอกาสได้โฆษณาคุ้มทุน จึงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากครับ จากเหตุผลทั้งหมดทำให้การซื้อขายจึงยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ณ เวลานี้ทาง Sport ไฟว์ ลดราคาลงมาเหลือแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือว่า หกสิบเจ็ด ล้านบาท ถูกลงกว่าเดิมครับ แต่ว่าเอกชนก็ยังเงียบอยู่ สำหรับทางออกในเรื่องนี้ถ้าหากคนไทยจะได้ดูฟุตบอลทีมชาติไทยลงแข่งขันในรายการ aff ก็ต้องภาวนาให้สถานีโทรทัศน์สักแห่ง ยอมควักเงินลงทุน ซึ่งล่าสุดก็ยังไม่มีนะครับ หรือว่ามีสินค้าใจดียอมควักเงินตัวเองแบบที่ Aerosoft จ่ายเงิน สามร้อย ล้านบาท ซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลยูโรให้คนไทยเมื่อปีที่แล้วเป็นต้น แต่ว่าถ้าสองกรณีดังกล่าวไม่เกิดขึ้น ก็ต้องมีคนกลาง ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐมาคอยประสานให้นะครับ เหมือนกับที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทช่วยเป็นคนกลางหางบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท มาซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกที่กาตาร์ที่เพิ่งจบลงไป ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่ากกทเคยให้สัมภาษณ์กับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ว่าในศึกชิงแชมป์อาเซียนนั้นอาจมีแผนที่จะซื้อทั้งหมดแค่ แปด เกมที่ไทยลงเตะนะครับ โดยคาดว่าราคาจะลดเหลือแค่ ยี่สิบ ล้านบาทเท่านั้น อย่างไรก็ตามล่าสุดบริษัทสปอร์ตไฟว์ยังไม่รับข้อเสนอนี้ แต่ว่านายพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ระบุว่าเรื่องของธุรกิจอะไรก็เกิดขึ้นได้ เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะครับ แต่ว่าจนถึงตอนนี้อยากชวนทุกคนกดติดตามช่องพอดแคสต์ของสำนักข่าว Today ครับ เรามีทั้งช่องของสำนักข่าว Today ที่มีหลากหลายรายการเลยนะครับ ทั้งรายการต่างประเทศ รายการธุรกิจ แล้วก็รายการอื่นๆ หรือว่าพอดแคสต์จากช่อง Explainer ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับเรื่องลิขสิทธิ์ของฟุตบอลทีมชาติไทยเป็นประเด็นที่ถกเถียงในโลกออนไลน์นะครับ ว่าภาคเอกชนจะซื้อหรือไม่ก็เป็นสิทธิ์อันชอบธรรม เพราะเขาต้องดูความคุ้มค่ากับการลงทุน ขณะที่ภาครัฐเช่นกกทก็ควรจะตอบคำถามครับว่าทำไมฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ไม่มีทีมชาติไทยลงแข่งขันด้วย ถึงผลักดันอย่างเต็มที่ ถึงขั้นไปของงบประมาณจากกสทช.ให้มาช่วยซื้อ ขณะที่ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน แม้จะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าฟุตบอลโลกแต่ก็เป็นรายการที่นักกีฬาไทยลงแข่งขันโดยตรง ดูจะสมเหตุสมผลกว่าในการของงบประมาณนะครับ อย่างไรก็ตามในโลกออนไลน์ก็มีบางกระแสเหมือนกันนะครับ ที่เห็นว่ากกทไม่ควรเข้าไปข้องเกี่ยวกับการซื้อลิขสิทธิ์กีฬาอะไรอีกแล้วครับ และควรปล่อยให้เป็นไปตามกลไกของตลาด ถ้าหากการแข่งขันนั้นมีแนวโน้มว่าจะทำกำไรได้ เดี๋ยวก็มีภาคเอกชนมาซื้อเอง คล้ายๆกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่มีสถานีโทรทัศน์หลายช่องต่อคิวซื้อลิขสิทธิ์ทุกรายการที่ลงเล่น บทสรุปของเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าประเทศไทยจะเป็นชาติเดียวในอาเซียนหรือไม่ ที่ไม่มีถ่ายฟุตบอลรายการ aff หรือว่าจะมีภาครัฐหรือเอกชนเข้ามาซื้อบอลไทย ให้คนไทยได้ดูในช่วงโค้งสุดท้าย ซึ่งถ้าไม่มีอาจเกิดปรากฏการณ์ดูบอลเถื่อนตามช่องทางต่างๆที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์นะครับ รวมถึงคำถามที่น่าสนใจก็คือขนาดฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่ปกติเรตติ้งดีมาตลอด ปีที่แล้วเรตติ้งอันดับหนึ่งของประเทศ แต่คราวนี้ถึงขนาดไม่มีคนคิดจะซื้อลิขสิทธิ์ หรือมันสะท้อนให้เห็นกับว่า ฟุตบอลไทยเสื่อมความนิยมลงจากเดิมแล้วจริงๆกันแน่ และทั้งหมดนี้คือ Today Explainer ใน อี พี นี้นะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารสาระที่เราสรุปมาให้เข้าใจง่ายๆ ตั้งแต่ต้นจนจบแบบนี้ ได้ทางทุกช่องทางของสำนักข่าว Today นะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ สำนักข่าว Today ข่าว ความรู้ ดู Today